โอเคต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมกลับเข้าสู่ช่อง TCV Gaming กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กันที่หน้าเว็บ VIP Store Shop นั่นเองนะครับทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะผมเราก็จะมาแจกโค้ดฟรีให้ทุกคนกันนั่นเองนะครับทุกคน สำหรับลิงก์เข้าเว็บนะครับผมเดี๋ยวเราแปะไว้ให้ที่คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยนะครับทุกคนก็กดที่ลิงก์มาที่หน้าเว็บ VIP ได้เลยนะครับ โอเคนะผมก็เดี๋ยวเราเข้าไปแจกโค้ดฟรีกันดีกว่านะครับทุกคนก็ให้ตามไปที่เติมโค้ดนะผมกดเข้าไปเลยนะ โอเคนะครับทุกคนเราตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่หน้าเติมโค้ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็ให้ทุกคนกรอกรหัสโค้ดตรงช่องนี้เลยนะครับผม ก็ให้ทุกคนกรอกตามผมเลยนะครับผมก็รหัสโค้ดฟรีนี้ผมเป็นโค้ดนี้เลยนะครับทุกคนก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับผมเป็นโค้ด VIP NP HMT 2นะครับผมกรอกตามนี้เลยนะครับผมเสร็จแล้วกดตรวจสอบตรงด้านล่างนี้ไปนะครับ นี่นะผมแลกโค้ดสำเร็จนะผมให้เราเข้าไปดูที่บัญชีนะครับ กดขึ้นไปดูตรงความคงเหลือนะครับทุกคนก็จะอยู่ตรงด้านล่างนี้เลยนะครับทุกคนก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับโค้ดฟรีที่นำมาแจกทุกคนวันนี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมไปใส่กันด้วยนั่นเองนะผมใครที่ไม่ทันเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้านะครับทุกคนเราก็จะมาแจกกันอีกแน่นอนนะครับผมสำหรับโค้ดฟรีวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะผมใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กันด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ